จะดูแบบ สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ออกปฏิบัติการกันนะคะ ก็วันหยุดเขานะคะ วันหยุดสงกรานต์กันนะคะ แต่ป้าเพรชชี่กับลุงคริสจะตามหารากไม้กันค่ะ นี่ค่ะ ตอนแรกเราจะเอาอ่าเดี๋ยวป้าเพรชชี่อ่านั่นให้ดูก่อนนะคะ ก็นี่ค่ะ ที่เขาตัดตัดโค่นๆกันตอนทำถนนค่ะ เราจะเอามาแต่งสวนเราเพิ่มค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้อาจารย์มากันนะเขาบอกอุ้ยดีเข้าใจทำนะคะ ทีนี้ป้าเพรชชี่ก็จะมาเอาตรงนี้ค่ะ อุ้ยโทษนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ทีเนี้ยเออไปตรงนู้น
Go here, yeah?
แต่ทีเนี้ยมีคนเขาบอกว่าอีตรงนู้นที่เขาขุดใหม่น่ะ เยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ บอกว่ารากไม้ค่ะ เยอะมาก ก็เหมือนแบบป้าเพรชชี่ก็ถ่ายวิวแถวนี้ให้ดูด้วยนะคะ เอาตรงนี้ลองจอดดูซิคุณคิดนี่นี่นี่ตรงนี้โอเคไหมเนี่ย
Yeah.
เนี่ยรากตรงนี้ไม่โอเหรอ
Mm.
เหรอ คือป้าเพรชชี่อ่าพอดีน้องที่เขามีเลื่อยไฟฟ้าตัดนะคะ มีเลื่อยไฟฟ้าตัดอ่าตัดไม้นะคะ เขาเขาเขาหยุดเขาก็เลยจะมาตัดให้เราได้ แต่ตอนนี้ก็คือให้เรา survey นะคะ ว่าเราจะให้เขาตัดตรงจุดไหนบ้างนะคะ ป้าเพรชชี่ก็เลยเอาลุงคริส safety belt จ้ะ
Oh, it's a safety belt.
อ๋อกลางทุ่งนาเหรอระวังนะเกิดวัววิ่งมาขวิดแล้วเธอ <laughs> ต้องใส่ safe ด้วยนะ โอเค ก็ตอนนี้ก็หากันนะคะ ก็จะได้เห็น ได้เห็นราก แถวเนี้ยรากทั้งนั้นเลยเนี่ยเขาทำถนนค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าให้ป้าเพรชชี่มาหาเอาเลยอุ้ยตรงนี้สวยไหมเนี่ย ให้มาหาเอาเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเขาก็จะเผาทิ้งอยู่ แล้ว นะคะ
Ah, they have a lot over there.
เหรอ
You can see.
อ่ะ you stop สิเออเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนก็ได้ ไปตรงข้างหน้าก่อน ไปตรงข้างหน้า เอออุ้ยตรงนู้นตรงนู้นไหมเนี่ย คือเราขี่หาค่ะแล้ว เออไม่ค่ะ เราตามหารากไม้ค่ะ <laughs> ฮะอันนี้นะคะมาเจอสาวๆตรงนี้ สวัสดีปีใหม่นะคะ น้องๆ นี่ค่ะ พอดีเตี้ยเขาบอกพี่ว่าแถวเนี้ยรากไม้เต็มเลย <laughs> ก็เลยมาหาเขาบอกว่าไม่มีใครเขาหวงหรอกขนไปเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่ขี่ดูก่อนนะ จ้า ก็นี่นะคะ ก็ไม่ว่านะเขาบอกให้มาขนไปเลยนะคะ อยากเขายิ่งอยากให้ขนไปเยอะๆนะคะก็จะยิ่งจะไถนาอะไรกันนี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะรากอะไรเก่าๆเขาเห็นว่าป้าเพรชชี่กับลุงคริสชอบค่ะ เราก็ต้องเอาเอาให้มีทรงหน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าเอารากอะไรไปก็ได้นะคะ ก็ต้องให้ดูมีทรงนิดนึงค่ะ นู่นค่ะ นี่ค่ะ ก็นี่แหละบ้านคนที่จะไปตัดให้เรานะคะ แต่หาทรงสวยๆลุงคิดหาจุดจอดนะ เนี่ยที่บอกว่าตรงนู้นก็มีนะ เออ ตรงไหนสวยๆเนี่ยเขาจะได้ตัดให้ จะตัดไปส่งให้เราค่ะ แต่ตอนนี้ต้องหาก่อน โอ้ตรงนู้นก็เต็มเลยลุงคิดเนี่ย เต็มเลยนะ นี่ค่ะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เขาเผา มัน มัน มันนั่นยากค่ะ อุ้ย ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย ต้นเนี้ย เดี๋ยวต้องลงค่ะ เดี๋ยวต้องลงแฟนทางบ้านก็จะได้เห็นไปด้วยกัน อ่ะ แถวเนี้ย เออ แถวนี้เต็มเลยลุงคิด โอเค โอเค stop โอ้ ตรงนี้เต็มเลยค่ะ มีรากสวยๆไหม โอเค อุ้ย ตรงนู้นอีก โอเค เอาตรงนี้แหละ เอาตรงนี้แหละ เอา เอาตรงนู้นก่อนก็ได้ ไปตรงนู้นก่อนก็ได้คุณคิด เดี๋ยวฉันจะเดินไล่มา โอ้ ตรงนี้ก็รากน่ากลัวเกินไป อันนี้มัน มันมีดินด้วยอ่ะ มันไม่เห็นทรง นี่ค่ะ ปฏิบัติการตาม ตามล่า ตามล่า รากไม้ก็หัวเราะกันค่ะ โอ้ ตอนนี้ก็หัวเราะนะคะ เดี๋ยวเวลาเราไปตกแต่งนะคะ ก็จะสวยงามเองนะคะ เดินไป stop อีตรง ตรงนั่นน่ะ เออ ตรงบ่อนู่นน่ะ Yeah, I walk you ก็ไป reverse car with ตุ๋ย โอ้โห มันเยอะค่ะ เขาทำถนนค่ะ นี่เขาจะเผาหมดเลยนะคะเนี่ย ถ้าไม่มีใครเอาไปทำอะไรนะคะ แต่จริงๆเนาะรากไม้เนาะ บางคนเขาก็ไม่เห็นค่าหรอกค่ะ แต่อย่างเรา เรามีนั่นนะคะ อือฮึ เดี๋ยว you ค่อยไป reverse เดี๋ยว you ให้มีลงตรงนี้ Yes give me down please โอเคค่ะ เดี๋ยวลงพร้อมกันเนาะ โอเค ลงมันจะได้ดูชัดเจน หมวกป้าเพชซี่ก็ไม่ได้ใส่นะคะ ป้ามั่นมากค่ะ คือเรามั่นค่ะ อุ้ยตรงนี้เดี๋ยวดูก่อน นี่ค่ะ ก็จะมาดู อุ้ยตัวนี้ยังเป็นโคนต้นไม้อยู่ ก็ต้องหาให้มันเป็นทรงค่ะ ไม่เป็นทรงก็ไม่เอานะคะ อันนี้เป็นทรงเนี่ย ทรง คิดโอไหมยูว่า ดูตรงนี้ค่ะ เขาขุดทำถนนค่ะ อ้าวโซดา อุ้ย ลงมาด้วยเลยเลิก เอ๊ะ มาช่วยแม่หาเลยเลิก น่ารัก อ้าว วิ่งตาม <laughs> โซดาวิ่งตามพ่อ ป้า อย่าทิ้งหนู เออฮะ พอลงมา ลุงคิดค่ะ นางร้อนค่ะ พ่อไม่ไปไหนหรอกลูก โซดาอยู่ตรงนี้นะคริส โซดา อยู่ต้องลงมาด้วย เนี่ย careful ตุยน่ะ walk around ค่ะ you not need to driving นะเดี๋ยวปั้งเธอ เออ เดี๋ยวกลายเป็นมหา รากไม้กลายเป็นมาโซดามาเจ็บ งานช้างสุรินทร์อีก นู่น นางอยากจะขึ้นหรือเปล่า ดูนางนั่งรอ wait wait here ลูก wait นางเข้าใจคำว่า wait นะ เอา <laughs> เฮ้ย พอกำลังจะชมหน่อย เออ นางเข้าใจ เข้าใจยังไงวะ บอกว่า wait wait คือรอ แต่นางวิ่ง โอ้ย จะแม่นเนาะ เอายังไง ตุย ลุงคิดก็ไม่ยอมลงรถเลยนะ ป้าก็ห่วงไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ กลัวลุงเหยียบขาโซดา <laughs> มันหมาวิ่งตามยังไงก็ไม่รู้ โอ้ยชีวิตเนาะโซดา โอ้ย <laughs> แต่บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดีมากต้องหาเรื่องเปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้านางขึ้นแล้วนางยิ่งลงยากอยู่ เออ โอเค <laughs> เออ เอายังไงตุย Yes She not want to stay with me, Chris. She can stay, Chris, if you stop. อ่ะจมตูดด้วยตูดนางหนัก เออ เออ โอเค เอาขึ้นค่ะ ปลอดภัยที่สุด ลุงหาที่กลับรถค่ะ ลุงจะขับไปกลับรถ สีแจ่มมากเลยนะ แดดร้อนๆแล้วนะ สีรถเรานี่ก็ <laughs> เนี่ย คิดไปกลับรถนะยะ ไม่ใช่ไปแข่งรถ แหม เหยียบซะนั่นเลยนะ อ่ะ ไปกลับตรงไหนก็ไปกลับนะคะ เรามาหาดูรากไม้กันต่อนะคะ โอเค นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ โอ้โห ตอใหญ่เกินอะ ไม่งาม ไม่เป็นอาร์ตค่ะ ป้าพิซี่จะหาเลือกไอ้ ไม่ใช่ว่าอันไหนก็เอานะคะ ต้องเอาเป็นแบบเป็น เป็นอาร์ตหน่อย อู ตรงนี้ทำนายากนะคะเนี่ย นอกจากเขาจะมาขน อุ้ย ขนออกไปนะคะ อุ้ย ตอนนี้ ก็ดีค่ะ มาให้แฟนทางบ้านดูบรรยากาศนะคะ โซนนี้เราไม่เคยมาถ่ายให้ดูเลยเนาะ โซนแถวนี้ค่ะ ตรงนี้มันเป็นตอไม่งามอ่ะ อุ้ย แล้วใหญ่ด้วย ตอก็โออยู่นะ มัน อุ้ย ตรงนี้ อื้อหือ ไม่ขยับเลยอะ ใหญ่เกิน ไป ไปที่อื่นนี่ค่ะ เขามาเลื่อย แผ่นเลื่อยก็ เลื่อยไปทำอะไรไม่รู้นะคะ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ มันมีแต่เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แต่มันเป็น ถ้ามันใหญ่มันจะโอนะคะ แต่นี่มันเล็กไปค่ะ ลุงคิดกลับมาแล้วค่ะ กลับรถได้ อ้าวเพื่อนไปไหนอะ
ไปสนามไก่นี่เพื่อน
อ๋อไปสนามไก่เหรอเพื่อน เรามาหารากไม้เพื่อน จะเอาไปแต่งสวน เขาบอกว่ามาหาเอาเลย เอาไปออกจากนาเขาหน่อย <laughs> แต่อันนี้มันใหญ่ไปเพื่อนไม่ไหวว่ะ จ้า ไปดูไก่ตัวเองเหรอหรือยังไง อ่าโอเคเพื่อน อ่าสวัสดีปีใหม่ไทยเด้อ สวัสดีปีใหม่จ้า คุณคิดเพิ่งไปวนรถมา อ่าโอเค เอค่ะเพื่อนค่ะอ่าเป็นอ่าผู้ออกแบบอ่าครัวไทยให้เราค่ะ เพื่อนป้าเพชซี่เองค่ะ โอเคเนาะตอนนี้เราก็กลับมาเออสนใจตรงนี้อ่ะ แต่อันนี้มันมันหน่อเล็กไปหน่อยอ่ะถ้ามันหน่อใหญ่มันสวยนะคะ แต่มันหน่อเล็ก อันนี้จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าแฟนทางบ้านอยากจะดูแบบ เคสฉัน โอ้ย ฉันล้มอ่ะฉันล้ม โอ้ยตายละ สถานกับว่าไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยตายละ โอ้ยคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะคือตรงไหนเนี่ยกล้องหมุนเลยนะคะโอ้ยหักกันนี่เนาะเห็นอะไรสิ้นลม โอเคอุ้ยไม่เอาอ่ะ อุ้ยไม่สมกับลงมาลมนะเนี่ยดีนะใส่ผ้าใบค่ะถ้าใส่ส้นสูงมานะคะมีมีขาพลิกแน่เลย นี่ค่ะเลื่อนนี่ตรงเนี้ยดูสไลด์สไลด์ลงมาเลยเนี่ยเป็นหลุมเลยอ่ะ โอ้ย <laughs> โอ้ยเซ็ง เออ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็หา เคสเธอไม่เห็นฉันเหรอ
I cannot see. Uh,
You not see I falling down?
No.
<laughs> ไอ้ฉันเห็นฉันเห็นเธอหัวเราะอยู่ในรถอยู่ I see you laugh อ่ะรอดอยู่ <laughs> เออ
No, no. If I see you, I jump outside of the car.
เออคุณคิดบอกว่าถ้าฉันเห็นฉันควรไปช่วยแล้วไม่ ฉันเห็นเธอหัวเราะใหญ่เลยในรถอ่ะ อย่ามาอย่ามานั่นนะ อย่ามานั่น อย่ามาหลอกดาว โอเคนะคะ ตามหากันต่อ ก็เจ็บแขนนิดหน่อยค่ะ นิดนึง แต่ตอนนี้หายละ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบพอเราโดนปุ๊บอย่างนี้เนาะ มันก็ เจ็บนิดนึง ตอนนี้ก็หาย มันเหมือนแบบช็อตน่ะเออ อืมพี่โออ่ะ มันมันไม่เป็นอาร์ตนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก โอเค ป้าเพรชชี่ก็จะเดินตามหาต่อนะคะ ถึงกับลื่นเลยนะคะ ลื่นแล้วต้องหาให้ได้ค่ะ หาไม่ได้ไม่หยุดค่ะ อย่างน้อยๆนะคะ ค่าล้มต้องได้สัก ต้องได้สักรากค่ะ อันนี้เขาก็ขุดสระเหมือนกันค่ะ โอ้โห ตรงนี้รากเต็มเลยอะ แต่มันเป็นรากนี่อยู่ค่ะ มันเป็นรากสด รากสดมัน มันไม่ค่อยโออะ รากมันเยอะ มันไม่เป็นทรงอะ เห็นไหม มันเป็นรากแบบนี้ค่ะ มันรากสด คุณคิดก็ขี่ตามตูดอยู่ค่ะ อันนี้บ่อดั้งบ่อเดิมนะคะเนี่ย มีบัวด้วยค่ะ อุ้ยนก เห็นไหมคะ นกเมื่อกี้ ตัวเบ้อเร่อเลย สีขาว อันนี้ก็ไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่ไม่เอา ไม่เป็นทรง แถวนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันมีแต่ มันมีแต่แบบ มัน มันเป็นราก แต่มันเป็นรากไม่สวย ไม่เอา ตรงบ้านพี่แหลมนะคะ ก็เปิดหมอลำซิ่งใหญ่ค่ะ นางน่าจะมีปาร์ตี้อะไร หรือไม่ก็บ้านตรงข้าม อันนั้นบ้านเมียฝรั่งค่ะ หลังคาเขียวๆนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยหลังคาเขียวๆข้างหน้านะคะ นี่ เปิดเพลงนั่นเลยค่ะ ปาร์ตี้กันค่ะ ปาร์ตี้ Happy New Year เนาะ โอเคค่ะ มาหารากกันต่อค่ะ ปฏิบัติการตามหารากค่ะ เออ อันนี้เผาแล้วอะ คือเรามาดูค่ะ แล้วก็ให้คนเขาตัด เขามาตัดและใส่รถไปให้เรา โอ้ ตรงนี้ต้องระวังค่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยสูงแบบเมื่อกี้ เนี่ยมันต้องเผาให้เป็นทรงหน่อยค่ะ อุ้ยแต่อันนี้มัน มัน อันนี้ก็สวยนะ อุ้ยแต่ใหญ่ มันใหญ่ไปค่ะ มันไม่เป็นทรง มันใหญ่ไป ถ้าเกิดแบบ เออ แต่ตั้งสวยนะ เอาไปตกแต่ง คิด what you think this ไปคัดไปอะไรอย่างเงี้ย ดูค่ะ มันมีขาเหมือนเก้าอี้อะค่ะ เห็นไหม อืม แต่มันจะขวางแต่ต้องตัดค่ะ ต้องแต่งทรงมัน ถ้าแบบนี้ไม่ได้มันจะดูรกๆเนาะ เออ อันนี้ก็เนี่ยดูค่ะ เขาเอาใบมงใบไม้มาก็จะเผา และเผายากมากค่ะ มันเป็นไม้สด มันเป็นรากสดค่ะ และสองมันเป็นยิ่งต้นสะแบงนะคะ ยิ่งเผานานค่ะ เผานานมาก กว่าจะไหม้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร รากเล็กไม่เป็นทรง คือของพวกนี้นะคะ คือเขาไม่เอานะคะ มาหาตรงนี้โอ้ไหมเนี่ย นี่ดูก่อน เอาไปซี่ขอดู กลัวลื่น ดีนะใส่ผ้าใบมาค่ะ ป้าป้าพี่ซี่รู้เดิน เดินแบบนี้ค่ะ มันจะ มันจะมีปัญหา อันนี้ ถ้ากลับหัวลงเหรอ แล้วเอาด้านนี้ขึ้น เออ อันนี้ก็สวยนะ อันนี้สวยไหม เนี่ย เอาด้าน เอาด้าน เอาด้านนี้ลงเนี่ย เอาด้านตรง ตรงนี้ลงดิน ด้านนี้เอาขึ้นบน อืม อือฮึ What you think? ไม่ยอมลงเลยนะคะ ลุงคิด <laughs> ลุงคิดสแกซันนะคะ นางกลัวผิวเสียค่ะ ปาไปซี่ก็หายที่มันเป็นทรงอะค่ะ ไม่เป็นทรงมันก็เอาไปวางก็กลัวมันไม่เป็นอาร์ตค่ะ ชอบเป็นแบบอาร์ตอาร์ต แต่อาร์ตก็ต้องอาร์ตแบบเป็นทรงค่ะ อันเนี้ยโอเค อันนี้น่าสนใจอยู่ค่ะ เพราะแต่ต้องแต่งค่ะ ต้องแต่งนาง ใช้เลื่อยตัด ไอ้ที่มันแตกๆเงี้ยออกค่ะ อืม อืม อันนี้หนึ่งละ สนใจอันนี้ กับอันใหญ่นู่น แต่ไม่แน่ใจว่าอันใหญ่ มันจะใหญ่ไปไหม อืม โอเค เดินตามต่อค่ะ เห็นเมื่อกี้สนใจตรงนี้อยู่ มีสองอันค่ะ ตั้งแต่เดินมา มีสองอันที่สะดุดตานะคะ ตอนที่มันยังไม่ตกแต่งมันก็จะเห็นไม่ค่อยเป็นทรงค่ะ เออ อันนี้ดูแปลกๆดี แต่นี่เขาเผาแล้วค่ะ ลงมาดูก่อน บางอันเขาเผาไม่ไหว เขาก็จะเอาใส่ในทุ่งนา อ่า ใส่บนคันแทนาอย่างนั้นนะคะ อันนี้ อันนี้เห็นไหมคะ เขาเผา ถ้าไปตั้งมันก็เป็นสีดำเนาะ เหมือนไหม้ไปได้แค่ครึ่งเดียวอะค่ะ อือฮึ เดี๋ยว ถ้าเอาตั้ง อืม อันนี้ก็ ยูติ้งสวยไหมอันเนี้ย ฮะ ไม่สวย พี่บอกไม่โอ ไม่สวย แต่อันเนี้ย เนี่ย I like it ฮะ ไม่เอา ก็เมื่อกี้ลุงคิดให้นั่นไปนะคะ หยุดไป ลุงคิดบอกว่าไม่สวย แต่ป้าไปซี่สนใจอันนั้นค่ะ ไอ้ที่อยู่บนคันเทนา อันนี้ลุงคิดบอกมันไม่สวย มาเผาแล้วมันไม่เป็นทรงนะคะ โอเค แล้วก็จะเดินดูตรงนี้นะคะ มาแล้วเนาะ ล้มไปแล้วอะ <laughs> ล้มไปแล้วฮะ ต้องหา ต้องหาของหน่อยนะคะ แต่มันไม่สวย ลุงคิดบอก อ่า ถ้าเทียบกับไอ้ที่เราไปแต่ตอนแรก อันนั้นน่ะสวยนะคะ อืม อันนี้ก็ไม่สวยจริงๆอะค่ะ เขาตัด ลุงคิดบอกตัดแล้วมันแบบไม่เป็นทรงอะ มันดูรกๆ โอเค ก็เข้าใจค่ะ อันนี้ค่ะ เห็นไหม เขาก็เอาที่เขาตัดนะคะเนี่ย พอดีเขามีเลื่อยไฟฟ้าค่ะ เขาก็เอามาทำเป็นรั้ว เนี่ยค่ะ เป็นอาร์ตดีนะคะ ป้าพี่ซี่ชอบนะคะแบบนี้ เนี่ยต้นนี้สวย เนี่ยเก่าๆ ป้าพี่ซี่ชอบสีไม้เก่าๆอ่ะ สี สีอย่างเงี้ย อันเนี้ยสวยเลยเนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ยสวยนะคะ แล้วก็เอาอะไรมาแขวนเนี่ย จะโอมากเนี่ย ต้นเนี้ยสวย เนี่ยค่ะ ต้นนี้นะโอเลย แต่มันรั้วเขาค่ะ เนี่ยเห็นไหม เขามีเลื่อยไฟฟ้าค่ะ เขาเลยตัด ไม่ดีกว่าเสาเหล็กเสาปูนค่ะ อย่างนี้มันจะ feel feel ธรรมชาติมากกว่านะคะ ลุงคิดบอกไม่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 ถูกใจสักอันนะคะ ไม่ยังไม่โอ แต่ป้าเพรชชี่เห็นขอนไม้อันนึงอยู่นู่น ถูกใจอยู่ เอากระถางต้นไม้ใส่ตรงกลางมันนะคะ อีตรงที่อยู่คันแทนาอันนู้นนะคะ โอ้ เออ อันนี้ล่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้อ่ะ อืม อันนี้ก็โอนะ ทางก็ทำใหม่ค่ะ ดินมันก็เลยนิ่ม นี่ค่ะ ตัดตัดตัดไอ้ที่มันนั่นออกไปอ่ะ แล้วก็เอาด้านนี้ลงลงดิน แต่มันจะขวางที่ไหม นี่ค่ะ อืม อันนี้น่าสนใจอยู่ แต่ทีนี้ทำไมเนื้อไม้มันฉีกแบบนี้อะ เนื้อไม้ฉีกป้าเพรชชี่ไม่ค่อยชอบค่ะ ถ้ามันไม่ฉีกมันโอเคเลย แต่อันนี้โอเค ทรงโอเค แต่นี่ค่ะเข้ามาปาดแบบนี้ มันเป็นเหลี่ยมไง มันเป็นเหลี่ยม มันทำให้ไม้คม แต่ถือว่าโอค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยโอเคเลย ถ้าล้างถ้าอะไรมัน ฮะ
See one over there.
แวร์ ลุงคิดบอกว่าเห็น ไหนตรงไหนลุงคิดบอกว่าเห็นหนึ่งอันอยู่สวย โอ้ย จะล้มอีกแล้ว อู้นู่น เออ ใช่นู่น เออ นู่นต้นคันแทนานู่น เออ นู่นค่ะ Yeah I see two two นู่นน่ะ
The long one.
นู่น เออ เออ yes โอเคปะ ไปลุก โอ้ ลุงคิดตาดีว่ะ นู่น และอันนั้นมันไม้ไม่แตกค่ะ ไอ้พวกนี้ไม้มันแตก ว่าไง ว้าว yes อ่า อ๋อ yes โอ้ ลุงคิดตาดีว่ะ แล้วเดินไม่ต้องล้มด้วย เออ นี่ค่ะ ไม้แบบนี้เราชอบแบบนี้ค่ะ อ๋อ yes คิดลองวันเนี่ย เออ good for all คิดเลย ว้าว
No, I mean this one over there.
อ๋อลุงคิด ลุงคิดบอกอยากได้ เฮ้ย อันนั้นมันไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย ลุงคิดบอกที่กองอยู่นู่นน่ะ นู่นกองอยู่นู่นน่ะ
No, this one.
เดี๋ยว ให้แฟนทางบ้านดูเนี่ยค่ะ ลุงคิดบอกสนใจอันนี้ ไอ้ที่กองเห็นไหมเนี่ย อ๋อ มือปลาเพซี่ตรงไหน พอดีมันสะท้อนค่ะเนี่ยค่ะ ที่กองเบลเลอร์อยู่นั่นนะคะ อันนั้นมันไดโนเสาร์นอน โอเค
Yeah, this one is really nice.
Yes. Okay. We can take this. Wow. เออ เออ อันนี้โอเค แล้วก็อันนี้ด้วยนี่ นี่ เออ ฮะ
The big one there.
Yes นี่
That's all big one, yeah.
เหรอ ไม่ก็ตัดเอาไง
Yeah. It's that already? Oh, yeah.
อุ๊ย อันนี้มัน นี่มันตัด อันนี้มันครึ่งเดียว
Yeah. Yeah.
อันเนี้ยโอเค เออ ที่ของใครวะเนี่ย
How many you want to take?
Yeah, one one two เออ อันนี้ไม่เอาใหญ่เกิน เอาไปก็รก นี่ค่ะ อันนี้โอเค เนี่ย ตรงนี้โอเค รูปทรงสวยดีค่ะ อันนี้โอเค แล้วก็อันนั้นอันยาว
Yeah, this one is perfect.
Yeah อุ้ยแต่มันดูกวงๆว่ะข้างในอ่ะ มอดกินแล้วมั้ง Have something eat inside แล้วมั้งน่ะ อืม อือฮะ เออ เนี่ย ไม้อันเนี้ยสวย โอเค ได้สองอันละ แต่ได้สองอันแต่ต้องดูก่อนของใครเขาจะให้ไหม ก็โอเคนะคะ เราก็ต้องไปถามเจ้าของนานะคะ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ โอ้โห ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนจริงๆไปคุณคิด
Yep.
ร้อนมากใช่ กลับ อ่า โอ้ลุงคิดนั่งอยู่ในรถกับเห็นดีกว่าเรา โอ้โห เราเส้นเลยสมบุกสมบัน เออ ลากไม้สดมันไม่เป็นทรงค่ะ พอมันไม่เป็นทรงมันก็เลยอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็น มันไม่เป็นทรงค่ะ อ่ะ แม่เมื่อกี้ก็ไปขายผักให้เราค่ะ ก็เหมาไปร้อยหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้แกเหลือไม่กี่ต้นค่ะ เหลืออยู่กำสองกำค่ะ จะกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าพิซี่ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ นี้ก็มีค่ะรากค่ะ แต่มันไม่ค่อยเป็นทรงค่ะ เห็นไหม มันไม่เป็นทรง มันดูเทอะทะ Yeah, they have to be talk with boss ก่อน อันนี้ค่ะของลุงคิดค่ะ อันเนี้ยคิดภูมิใจมากค่ะ อือฮะ
Work in progress. Not finished.
แต่ยังไม่เสร็จค่ะ
Is it?